สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SiamWarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลก วันนี้ผมขอพาทุกท่านมาวิเคราะห์การประกาศโครงการนิวเคลียร์ใหม่ของอิหร่าน ซึ่งในช่วงที่โลกกำลังเผชิญกับความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์อย่างรุนแรงการเปิดเผยของรัฐบาลอิหร่าน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่อาจเปลี่ยนสมดุลแห่งอำนาจได้ทันที โดยหนึ่งคือพวกเขาประกาศจะฟื้นฟูสถานีและโรงงานนิวเคลียร์ที่ถูกโจมตีให้กลับมามีพลังมากขึ้นอีกครั้ง ซึ่งบ่งชี้ว่าอิหร่าน ฮานอไม่ได้ยอมแพ้ต่อแรงกดดันภายนอก จากอีกด้านหนึ่งรัฐบาลอิหร่านยืนยันว่าโครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพทางอุตสาหกรรมและพลังงานไม่ได้ตั้งใจสร้างอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งก็สร้างความไม่เชื่อมั่นให้กับหลายประเทศว่าเบื้องหลังอาจมีเจตนาที่ซ่อนอยู่ และท้ายที่สุดเราต้องตั้งคำถามว่าในฐานะผู้นำภูมิภาคและผู้เล่นระดับโลกอิหร่านกำลังส่งสัญญาณว่าเรามีทางเลือกทั้งทางการเมืองและทางเทคโนโลยี ซึ่งแน่นอนว่าคู่แข่งในภูมิภาคและมหาอำนาจทั่วโลกจะต้องคำนวณบทบาทของตนใหม่ เพราะการประกาศครั้งนี้อาจไม่เพียงแต่ เป็นการก่อสร้างโรงงานหรือเครื่องจักรแต่เป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ว่าอิหร่านพร้อมตั้งหลักในเกมยาว สำหรับผู้ติดตาม SiamWarTech นี่จึงไม่ใช่แค่ข่าวทางเทคโนโลยีหรือพลังงาน แต่คือความเคลื่อนไหวที่สะท้อนภูมิทัศน์ยุทธศาสตร์ใหม่ของโลก และเราจะติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อถอดรหัสบทบาทของมันในเกมความมั่นคงระดับโลก ในหัวข้อที่ว่าโครงการนิวเคลียร์ใหม่ของอิหร่าน หนึ่งในประเด็นสำคัญคือการที่อิหร่านได้ประกาศว่าจะฟื้นฟูสถานีและโรงงานนิวเคลียร์ที่ถูกโจมตีให้กลับมามีพลังมากขึ้นอีกครั้ง ซึ่งต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนในรายละเอียดตั้งแต่เบื้องหลังเหตุจูงใจความหมายและความเสี่ยงที่แฝงอยู่ร่วมด้วยก่อนอื่นเราพบว่าอิหร่านถูกโจมตีทางอากาศจากเนเธอร์และเฟอร์ดาวรวมถึงสถานีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์ของตนโดยซีเอและพันธมิตรประเมินว่าโปรแกรมนิวเคลียร์ของอิหร่านถูกทำลายอย่างรุนแรง แต่เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ประธานาธิบดีมาซูด เพเรชเคียนได้กล่าวว่าอิหร่านจะสร้างใหม่และด้วยพลังที่มากกว่า ซึ่งแปลว่าอิหร่านไม่เพียงแต่กำลังซ่อมแซมสิ่งที่ถูกทำลาย แต่ตั้งใจจะขยายหรือเสริมศักยภาพให้สูงขึ้นอีกด้วย การฟื้นฟูนี้มีหลายองค์ประกอบที่น่าสังเกตอย่างละเอียดได้แก่ขั้นตอนการตรวจสอบความเสียหายและระยะเวลาชะลอของโครงการนิวเคลียร์ โดยหัวหน้าหน่วยงานนิวเคลียร์ของอิหร่านระบุว่าอิหร่านอยู่ในกระบวนการประเมินความเสียหาย และมีการจัดเตรียมการเพื่อการฟื้นฟูแล้ว ในอีกด้านหนึ่งสมาร์ทวิเคราะห์จากสหรัฐ ชี้ว่าแม้จะถูกโจมตีแต่อิหร่านอาจกลับมาดำเนินโครงการอีกครั้งได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือน สำหรับเหตุผลที่อิหร่านยืนยันว่าจะฟื้นฟูและขยายโปรแกรมอิหร่านชี้ว่าโครงการนิวเคลียร์ของตนมีจุดประสงค์เพื่อการใช้งานในภาคพลังงานวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรม ไม่ใช่เพื่อการผลิตอาวุธนิวเคลียร์แต่การที่พูดว่าจะมีพลังมากกว่า และยืนยันว่าการทำลายอาคารและโรงงานจะไม่เป็นปัญหา Destroying buildings and factories will not create a problem for us. We will rebuild and with greater strength แสดงถึงเจตนาทางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่น คืออิหร่านกำลังส่งสัญญาณว่าแม้จะถูกโจมตีหรือถูกกดดันมากแค่ไหน นอก็ยังมีความตั้งใจและศักยภาพที่จะกลับมาและไม่น่าจะยอมจำนนต่อแรงกดดันจนยอมลดระดับโครงการของตน การฟื้นฟูนี้จึงไม่ใช่แค่การซ่อมแซมหรือกลับมาทำเหมือนเดิมเท่านั้นแต่มีนัยยะว่าอาจเป็นการขยายศักยภาพหรือยกระดับโดยอาจรวมถึงการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้การสร้างหรือขยายโรงงานใต้ดินหรือที่มีความแข็งแกร่งต่อการโจมตี และการลดช่องโหว่จากการตรวจสอบของ International Atomic Energy Agency เอ ซึ่งก่อนหน้านี้มีข้อสังเกตว่ามีกิจกรรมที่ไม่ชัดเจนเช่นการเคลื่อนย้ายยูเรเนียมที่มีความเข้มข้นสูงจากไซเฟอร์ดาวก่อนการโจมตี อีกด้านหนึ่งความหมายต่อภูมิรัฐศาสตร์และการควบคุมนิวเคลียร์ก็ลึกซึ้งไม่น้อยเพราะการที่อิหร่านประกาศว่าจะกลับมาพร้อมพลังมากกว่านั้นถูกเข้าใจได้ว่าเป็นการส่งสัญญาณทางยุทธศาสตร์ว่าเราไม่ถูกจำกัดและเราสามารถกลับมาได้ส่งผลให้คู่แข่งในภูมิภาคและนานาชาติอาจต้องพิจารณาบทบาทการตอบโต้และยุทธศาสตร์ความมั่นคงใหม่อาทิความร่วมมือกับนานาชาติมาตรการคว่ำบาตรหรือการป้องกันล่วงหน้าสิ่งเหล่านี้ล้วนได้รับผลกระทบจากการประกาศของอิหร่าน แม้จะมีความตั้งใจและสัญญาณชัดเจน แต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงทั้งในแง่ของว่าอิหร่านจะฟื้นฟูได้ตามที่ประกาศจริงหรือไม่ระยะเวลาและทรัพยากรที่ใช้และความสามารถในการเลี่ยงหรือลดการตรวจสอบของ ไอ เอ และระบบควบคุมนิวเคลียร์ระหว่างประเทศเจ้าหน้าที่ของ ไอ เอ รายงานว่ายังไม่สามารถเข้าถึงไซต์บางแห่งได้เต็มที่และไม่สามารถยืนยันได้ว่ายูเรเนียมที่เข้มข้นมากถูกเคลื่อนย้ายหรือซ่อนอยู่หรือไม่ ในภาพรวมการประกาศของอิหร่านถึงการฟื้นฟูสถานีและโรงงานนิวเคลียร์ด้วยพลังที่มากกว่านั้นคือการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้มีเพียงแค่ด้านเทคนิคหรืออุตสาหกรรม แต่มีมิติทางยุทธศาสตร์ความเชื่อมั่นในตนเองและการส่งสัญญาณไปยังนานาชาติว่าสถานะของตนในเกมนิวเคลียร์และภูมิรัฐศาสตร์ยังไม่ถูกลดทอนถึงถูกโจมตีแต่ก็พร้อมที่จะกลับมาอย่างเข้มแข็งกว่าเดิม ประเด็นที่ว่าอิหร่านยืนยันว่าโครงการนิวเคลียร์ของตนมีจุดประสงค์เพื่อการใช้งานในภาคพลังงานวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรมไม่ได้ตั้งใจผลิตอาวุธนิวเคลียร์เป็นประเด็นที่ซับซ้อนและมีมิติเชิงเทคนิคประวัติศาสตร์และการเมืองแฝงอยู่รัฐบาลอิหร่านกล่าวว่าสิ่งที่พวกเขากำลังดำเนินการคือการพัฒนาความสามารถด้านพลังงานนิวเคลียร์ที่สง่างามเป็นการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรภายในประเทศเพื่อผลิตไฟฟ้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์และเสริมศักยภาพอุตสาหกรรมการอ้างเช่นนี้มีหลักฐานมาจากความจำเป็นที่อิหร่านยกอยู่บ่อยครั้งว่าประเอ ทศกำลังพยายามลดการพึ่งพาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติและต้องการแหล่งพลังงานทางเลือกในระยะยาวซึ่งก็เป็นเหตุผลที่รัฐอิหร่านหลายครั้งให้ว่าโครงการนิวเคลียร์เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายพลังงานแห่งชาติ อย่างไรก็ตามความเชื่อนี้ถูกท้าทายอย่างหนักจากหลายฝ่ายทั้งจากองค์กรตรวจสอบระหว่างประเทศเช่น International Atomic Energy Agency เอ และจากชุมชนข่าวกรองของหลายประเทศที่ระบุว่าแม้ว่ารัฐอิหร่านอาจอ้างว่าเป็นการใช้งานเพื่อสันติแต่ความสามารถทางวิทยาศาสตร์และโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกพัฒนาให้พร้อมอยู่มีศักยภาพ ที่สามารถนำไปใช้ในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้หากมีการตัดสินใจเช่นนั้นจริง รัฐบาลอิหร่านเองเคยระบุว่าเราไม่มีเจตนาหาอาวุธนิวเคลียร์และโครงการนี้จะไม่ถูกใช้เพื่อการทหารตามคำกล่าวของโฆษกอย่างเป็นทางการแต่การกล่าวอ้างเช่นนี้ยังไม่สามารถตอบคำถามได้ว่าเหตุใดอิหร่านถึงพัฒนาเทคโนโลยีที่มีความสามารถขั้นสูงเช่นโรงงานหมุนเหวี่ยงแยกยูเรเนียม เซนทริฟิวจ์ ขั้นสูงและมีการขยายการผลิตยูเรเนียมที่มีความเข้มข้นสูงกว่าปกติซึ่งตามผู้เชี่ยวชาญแล้วเป็นขั้นตอนที่อยู่ใกล้กับการผลิตวัสดุสำหรับอาวุธนิวเคลียร์มากกว่าการผลิตเชื้อเพลิงสำหรับโรงไฟฟ้า อีกทั้งการมีโครงสร้างพื้นฐานครบวงจรเช่นการแปรสภาพยูเรเนียมการผลิตเชื้อเพลิงการติดตั้งเครื่องหมุนเหวี่ยงและการขยายโรงงานใต้ดินล้วนแล้วแต่เพิ่มความไม่แน่นอนต่อการใช้งานที่อิหร่านอ้างว่าเป็นสันติจากมุมมองระหว่างประเทศความพยายามของอิหร่านในการยืนยันว่าเป็นการใช้งานเพื่อสันตินั้นถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์เพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการกดดันเช่นการคว่ำบาตรและเพื่อรักษาความชอบธรรมว่าเป็นสมาชิกของอนุสัญญาการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ เอ็น พี ที ในฐานะรัฐที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายระบุว่าหากอิหร่านมีโครงสร้างพื้นฐานเช่นนี้ไว้เป็นตัวเลือก option สำหรับการผลิตอาวุธนิวเคลียร์นั่นคือการที่โครงการถูกออกแบบมาให้สามารถแปรสภาพเป็นใช้ทางทหารได้ในอนาคตหากมีการตัดสินใจซึ่งสร้างปัญหาเพอร์โคเวลาที่ต้องใช้ไปสู่การผลิตอาวุธที่สั้นลงและน่ากังวลอย่างยิ่งต่อภูมิภาคและโลก นอกจากนี้แม้จะมีข้ออ้างว่าเป็นเพื่อพลังงานหรืออุตสาหกรรมแต่การที่อิหร่านเคยละเมิดเงื่อนไขบางอย่างของการตรวจสอบของไงไม่น้อยทำให้เกิดความสงสัยว่าการใช้งานเพื่อสันติถูกนำมาใช้เป็นหน้ากากให้กับกิจกรรมสำคัญที่อาจมีมิติทางทหารสิ่งเหล่านี้จึงทำให้ข้อกล่าวอ้างของอิหร่านไม่ได้ถูกยอมรับอย่างไม่มีเงื่อนไขในเวทีระหว่างประเทศและทำให้เกิดความขัดแย้งด้านนโยบายความมั่นคงและการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์อย่างต่อเนื่องการอ้างว่าเป็นโครงการเพื่อสันติจึงกลายเป็นหัวใจของการถกเถียงว่าจริงหรือไม่และจะมีมาตรการตรวจสอบอย่างไรที่จะมั่นใจได้ว่าโครงการนั้นจะไม่ถูกใช้เพื่อการทหาร การประกาศโครงการนิวเคลียร์ใหม่ของอิหร่านในช่วงที่โลกและภูมิภาคตะวันออกกลางกำลังเผชิญกับความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์อย่างหนักเป็นการเคลื่อนไหวที่มากกว่าแค่เรื่องเทคโนโลยีหรือพลังงานแต่คือการส่งสัญญาณยุทธศาสตร์ที่อาจเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของความมั่นคงโลกอย่างมีนัยสำคัญในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอิหร่านอยู่ท่ามกลางแรงกดดันด้านความมั่นคงมากขึ้นทั้งจากอิสราเอลและยูไนเต็ดสเตทรวมถึงพันธมิตรตะวันตกและแม้กระทั่งจากความเปลี่ยนแปลงภายในภูมิภาคเช่นสงครามในกาซาหรือความสัมพันธ์กับกลุ่มในภูมิภาคซึ่งล้วนแอ ล้วนแต่เพิ่มความรู้สึกว่าอิหร่านอาจถูกคุกคามทั้งทางตรงและทางอ้อมกันที่อิหร่านเลือกช่วงเวลาเพื่อเปิดเผยโครงการใหม่หรือประกาศว่าจะขยายฟื้นฟูกำลังให้มากขึ้นจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มีเจตนาทางยุทธศาสตร์ว่าเราพร้อมที่จะกลับมาและเราไม่ถูกจำกัดซึ่งส่งผลต่อการคำนวณของผู้เล่นนานาชาติว่าจะรับมืออย่างไรต่อการเคลื่อนไหวดังกล่าว ในมุมหนึ่งการเคลื่อนไหวนี้อาจถูกมองว่าเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงภายในของอิหร่านเมื่อพิจารณาว่าอิหร่านเผชิญกับการคว่ำบาตรหนักการถูกจำกัดทางการเมืองและเศรษฐกิจและการถูกกดดันให้ลดบทบาททางภูมิรัฐศาสตร์การประกาศโครงการนิวเคลียร์ใหม่จึงอาจเป็นการประกาศว่าอิหร่านไม่ยอมจำนนและยังมีช่องทางให้ดำเนินการต่อในเกมยาวทั้งในเชิงการเมืองและการเจรจาซึ่งผู้เชี่ยวชาญมองว่าอิหร่านใช้โครงการนิวเคลียร์เป็นเครื่องมือทางการเจรจา bargaining tool มากกว่าการมุ่งสู่การมีอาวุธนิวเคลียร์เต็มรูปแบบอย่างไรก็ตาม เมื่อการเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นทันทีที่ผู้เล่นอื่นในภูมิภาครวมถึงมหาอำนาจตะวันตกมองว่าเป็นการเปลี่ยนเกมความเสี่ยงของการแข่งอาวุธ Arms Race หรือการกระตุ้นให้เกิดการใช้กำลังก็เพิ่มขึ้น อีกด้านหนึ่งเมื่ออิหร่านส่งสัญญาณว่า พร้อมแล้ว และจะกลับมาในระดับที่มากกว่า โลกนอกภูมิภาคก็ต้องคำนวณบทบาทใหม่ว่าจะแทรกแซงหรือดำเนินมาตรการอย่างไร ทั้งด้านการทหารมาตรการคว่ำบาตรและการเจรจาในช่วงที่ผ่านมามาตรการคว่ำบาตรของ United Nations Security Council และกลุ่ม อี สาม ฝรั่งเศสเยอรมนีสหราชอาณาจักร ได้ถูกนำขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง โดยมีการพูดถึง Snapback เงบของมาตรการคว่ำบาตรที่ถูกยกเลิกหรือผ่อนปรนไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งการที่อิหร่านประกาศโครงการนิวเคลียร์ใหม่ท่ามกลางบริบทนี้จึง ยิ่งเป็นการชักนำให้บทบาทของผู้เล่นอื่นในภูมิภาคเช่นซาอุดีอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และอิสราเอล รวมถึงมหาอำนาจอย่างสหรัฐรัสเซียจีนต้องปรับกลยุทธ์ทั้งการเสริมสร้างพันธมิตรและเพิ่มมาตรการคุมเข้ม นอกจากนี้ยังมีมิติของความไม่แน่นอนที่อาจส่งผลต่อเสถียรภาพภูมิภาคและโลกหากอิหร่านสามารถดำเนินโครงการนิวเคลียร์ให้ก้าวหน้าได้อย่างที่ประกาศไว้ก็อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจในภูมิภาคอย่างมีนัยสำคัญ เช่นอิสราเอลซึ่งมีนิวเคลียร์อยู่แล้วมองว่าอิหร่านหากได้อำนาจนิวเคลียร์จะเป็นภัยคุกคามที่เปลี่ยนเกมความมั่นคงอย่างรุนแรงและการตอบโต้ของฝ่ายตรงข้ามอาจรวมถึงการใช้กำลังหรือคว่ำบาตรหนักขึ้น ซึ่งอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งใหม่และอาจลุกลามนอกเหนือภูมิภาคไปยังมหาอำนาจ จากมุมมองสถาบันระหว่างประเทศการเคลื่อนไหวของอิหร่านสะท้อนถึงความท้าทายที่ระบบควบคุมนิวเคลียร์ เผชิญอยู่เช่น International Atomic Energy Agency ได้เตือนว่าไม่มีหลักประกันว่าโครงการของอิหร่านเป็นเพียงเพื่อสันติเนื่องจากมีข้อสังเกตหลายประการเกี่ยวกับการตรวจสอบและความโปร่งใสการที่อิหร่านเลือกจังหวะที่จะประกาศโครงการใหม่เมื่อแรงกดดันภายนอกเพิ่มขึ้น จึงทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจเป็นการใช้จังหวะความตึงเครียดเพื่อสร้างเงื่อนไขให้เจรจาหรือให้ได้รับการผ่อนปรนจาก หากสหรัฐหรือยุโรป ในภาพรวมการประกาศโครงการนิวเคลียร์ใหม่ของอิหร่านในเวลาที่ตึงเครียดนั้นไม่ได้เป็นเพียงความเคลื่อนไหวภายในประเทศเท่านั้นแต่คือตัวแปรแห่งยุทธศาสตร์ที่ผู้เล่นในภูมิภาคและโลกไม่อาจมองข้ามการเปลี่ยนแปลงในเกมนิวเคลียร์ของอิหร่านอาจส่งผลโดยตรงต่อความมั่นคงของภูมิภาคความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาตรการคุมทัพและบทบาทของระบบระหว่างประเทศในอนาคต นี่คือบทสรุปของสุนทรพจน์ทั้งหมดพร้อมคำลงท้ายตามที่ต้องการ เมื่อพิจารณาภาพรวมของสถานการณ์นิวเคลียร์อิหร่านทั้งหมดจะเห็นได้ว่าการประกาศฟื้นฟูและพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ครั้งใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงก้าวทางเทคโนโลยีแต่เป็นการเคลื่อนไหวทางยุทธศาสตร์ที่ส่งคลื่นกระทบต่อสมดุลอำนาจทั้งในตะวันออกกลางและเวทีโลกอิหร่านต้องการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพความยืนหยัดและความสามารถที่จะกลับมาทางยุทธศาสตร์แม้จะถูกโจมตีหรือถูกกดดันจากมหาอำนาจขณะเดียวกันโลกภายนอกก็ยังคงตั้งคำถามเกี่ยวกับเจตนาที่แท้จริงของโครงการนี้และผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นต่อเสถียรภาพในอนาคตนี่คือสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการคำนวณทางยุทธศาสตร์การเฝ้าระวังและความไม่แน่นอนที่ทุกฝ่ายต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดขอบคุณที่รับชม SiamWarTech แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป